สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ole FC Thailand ครับผม วันนี้นะครับ ก็จะเป็นวันที่เราทำพิธีขอขมา ไหว้แม่ธรณีแล้วก็เราจะเอา ยุ้งข้าวครับ แต่ย้ายยุ้งข้าว ออกไปตามประเพณีนะครับ ตามประเพณีแล้วก็จะ ให้ คุณยายนะครับ เขาจะมา ไหว้แม่ธรณีก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูคุณยายนะครับ นี่ครับผม
ธรณียาย จะเอายุ้งข้าวมาไว้ตรงนี้ก็จะอัญเชิญพระแม่ธรณีออกจาก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ก็ดี แม่ก็หินธรณีภูมิเจ้าที่บันเนเอ้ยนิมนต์เชิญละ ที่จากบันเนที่โกทำมันเนดุงเด้อในเชิญเด้อในที่จากของบานของกาว ก็ ไม่ได้เอา
ลำดับต่อไปเราก็จะ
อย่างมาเชิญมาอันตลอดปลอดภัยที่แม่ก็จะที่
ทำโรงช้างตรงนี้นะฮะทำยาวไปนู่นเลยครับ กำลังปรับพื้นที่อยู่นะครับ
ลาดินลาเตเด้อแม่จึงเห็นชาวในภูมิเจ้าที่บันเนก็ดีอันเชิญซะละกูบันขนาดเด้ออย่าอันแม่ก็สกยิน ซะแต่งซะเต็น เชิญที่โกทางลาดุงเด้อคุณแม่ก็หินชาวในเอ้ยแน่เชิญเด้อแน่ เชิญที่จ่าจึงมามีผลไม้มากมายของหวานของคาว
นี่จะเป็นภาษาสวยนะครับ
เชิญจึงมาน้ำหวานเด้อแน่เด้อแน่เชิญเด้อแม่ก็หินชาวในภูมิเจ้าที่บันเนก็เด้อแน่เชิญละที่โกทางลาดุง อันที่โกบรรทุกแล้วก็ วันนี้ก็จะเลิกช้างข้าวเด้อแน่ อันชุ่มอันเย็นอันเป็นไงอันตลอดปลอดภัยเด้อแม่แน่ ยุงข้าวจะดอกแม่ก็อันตลอดปลอดภัย อันสอบเป็นบุญที่ช้างเด้อแม่คุณชาวในคุณจะที่เชิญเด้อแน่เชิญเลย
แปลว่า เชิญให้
ที่
พระภูมิเจ้าที่ แม่นางธรณีที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ตรงนี้
เชิญแม่ ลือลา
อัญเชิญออกไปอยู่
ลา ยาบูชาเด
ข้างหน้าบ้าน้นะครับเพื่อจะนำ
อแน่ เชิญ
ยุงข้าวมา ตั้งตรงนี้นะครับผม
สาธุ
คือเป็นการขอขมาบอกกล่าวอัญเชิญ
เด้ อแน่ อัญเชิญเด้อแน่อัญเชิญเด้อแน่
ไม่ได้
ที่แม่ก็หินชาวในภูมิเจ้าที่เอ้ยอัญเชิญดีละเด้อแสดง
เอายุงข้าวมาแล้วมาทับ ที่เขาอยู่นะครับ เป็นการบอกกล่าวแม่ธรณีนะครับ
ดะมันก็ได้แล้วนี่ โอ้เจสเน่เชิญเอ้ยเสน่เชิญเจ๊ อ่ะไอ้ทูบไอ้เทียนจี เชิญแม่ก็หินจีแล้ว ទៅលោកយូមេកំពីដាក់ចានទៅលុយហែទៅគឺគិតទៅនៅអីនោះឲ្យទៅជាឲ្យទៅជុំមានโชคមានលាភเด้อ ที่อยากจำลูกกู
อันนี้เนาะ
เชิญเธอให้แม่กันทีมเจ้า เชิญเด้
อันนี้คือเรา
อ
อัญเชิญ แม่ธรณีนะครับย้ายจาก ที่อยู่เดิมนะฮะ
หลังบ้านไปอยู่หน้าบ้าน
ให้แม่ธรณีที่อยู่ตรงนั้นนะฮะ ไปหน้าบ้านนะครับ
ในทำเลิกงานยามดีบุญเลิกยาม อัญเชิญเลย คุณจะที่เอ้ยอัญเชิญจะโกบันเนเด้อเสนเด้อ อัญเชิญเฮ้ยเสน เชิญจะโกบันเนเด้อ
กูบนคนมายมเด้อนิยมชมชอบ
มันยมชมชอบเด้อ อัญเชิญเนาะ FC ไหลมาเทมา อันเกิดมาเชิญสนับสนุนการเมตตาเด้อ จากนี้ หาน่าจะจะเจงที่จะได้
จัดเป็น เจ็ดบันหนูบัน
ของหวานของข้าวกับผลไม้มากมายเด้อนี่ แล้วก็เองดูเอสลาจู
เลยไหมหนู
เรียนดูสลาอัตโตที่ก็ เอยา อัญเชิญ ของหวานของข้าวอย่างอร่อยอร่อยเลยนี่สาธุสาธุสาธุเด้อนี่ คุณจะที่เอ้ยมีมนต์เชิญประตูนี่แล้วก็ ยาผลไม้มากมายไม้น้ำหวานเด้อนี่ คุณแม่ก็เด้นี่ ตอนเจ้ามีดิบุงยายก็เอาดีเล่ายายเล่าไงเนี่ยก็คุ้มครองอันตลอดปลอดภัยอันจางหวานเร็วตรงไง
เรา
อันสำเร็จลุล่วงโดยดีอันเกิดในเหตุเกิดดังมาเด้อเนี่ย
ปลอดภัย
ตลอดปลอดภัย
บนยุงบนช้าง
จากจะชิมแล้วก็มาดาเด้อเนี่ย
เราเรา
เสวยผลไม้มากมายขนมนมเนย
บ้านบ้าน
ของหวานของข้าว
เดี๋ยวสอบถามคุณยายนะครับทำไมเราต้อง ยกดินมาตรงนี้ครับ
เราเป็น เจ้าแม่ธรณี
อ๋อ
ใช่ จะยกข้าวมาจะทับแม่ธรณี
ถ้าว่าเราไม่ได้
อัญเชิญแม่ธรณี
อัญเชิญมาเนี่ยคือเหมือนกับเรา
เรายกที่
เอาอะไรมาทับเขาอย่างเงี้ย
มาทับแม่ธรณี
ก็อยู่ไม่สบาย
จะอยู่ไม่สบาย
แม่ธรณีไม่อยู่ไม่สบายเราก็จะอยู่ไม่สบายด้วย
จริง
อ๋อฮะในตามประเพณีนะครับผม
ใช่ใช่
ต่อลำดับที่สองคือจะ เส้นตรงไหนครับจังหวัดตรงไหนครับ
เป็นไหว้ที่ยุงข้าวอีก
โอเคครับเดี๋ยวเราไป ที่ยุงข้าวต่อเลยนะครับ ครับลำดับต่อไปก็
หนึ่งสองให้ โอ้เอาตาเปิดให้ก็
สักก็ให้แหละเนาะ
ช่วยแม่โกศบโมนังยายยุงนี่ ยายยุงเนี่ยจะอ้อยแม่โกศบจะตกใจ มันอ้อยแม่โกศบ แม่เพชรกับแม่กันเชิญคุณแม่โกศบใจ ยายยุงแต่ตัวยายจะทุกตรอกติดนี่ โยงโรงตุ่มไร ทำไม คือซาลาโทษเด้อคุณแม่โกศบเบอร์นี่ เคยแม่โกศบ เมียนขันห้าเมียน ของหวาน เชิญคุณแม่โกศบยายบิดแรตู ตั้งบรรตรติดนังลือมาแต่กันนังลือโรงตุมไร ไม่ตือสาลาโทษเด้อสาธุสาธุสาธุอ่ะ ไหนว่าตะกี้วะเนาะ แม่เฮ้ย โอ้ยายคุณแม่ก็สบใจที่บอลแรกสนุนเนาะตีนี่ยายเราทางยุ่งเฮ้ย ก็ไม่คือสาลาโทษเด้อ เชิญ เชิญแม่ก็จบ ไปโยกย้ายทางไป แม่ก็จบ ไม่คือสาลาโทษเด้อ ไม่ปิดไม่เปิดเลย ไปทำครับโอ้ แต่เคยช้างตุ่มไร ยายเต้า ไม่ คือตาลาโทษเด้อ ไม่เป็ดไม่เอ้ย มาเนี่ย
ไปอ่างเมียตัวเนาะมาเห็นงาน
ไปยืนกูได้แพ้ได้ท้าย
เร็วเร็วเร็วหนู
แล้ว
นี่ วอลต่อสิไหน
ฮะ
วอลต่อ
แล้วก็เอา
ช่าง
จ้างเราเตรียมพร้อมจะทำ
ช่างมาถึงแล้วเนาะ
ทางมาถึงแล้วนี่
ช่างมาแล้ว
ถึงแล้ว
ช่างมาถึงแล้วนะฮะ
ทางมาถึงแล้วก็ให้ช่างเขา ทำยังไงเขาก็จะเตรียมพร้อมโยกย้ายเนาะ
เนี่ยทีมช่างฮะทีมช่างที่จะย้ายยุ้งข้าวนะฮะ
ยุ้งข้าว
ทีมช่างมาจาก
พยัคฆ์ครับ
อำเภอพยัคฆ์ อำเภอพยัคฆ์จังหวัดมหาสารคาม
ครับ อยู่นี่แหละ
อยู่เขตแดนนี่
อะไรครับ
แดนสุรินทร์สารคาม
อยู่ไส
เอาว่าใช่ไหมนั่นน่ะเพิ่นถ่ายรูปพร้อมนั่นแหม่เพิ่นไล่สดดิน่ะ
<laughs>
แล้วเว้าไปเพียง
มาจากสารคามเขตชุมพลล่ะ
แม่น
อ๋อ
เนี่ยฝากบ้านสำโรงไปนี่
บ้านสำโรงได้ครับ
สำโรงเรานี่
บอก
บ้าน
สำโรงอะไรมึงบ่
บ้านสำโรงมันจะได้ มันจะไหล
<laughs>
ครับ
ครับครับ ลำดับต่อไปก็ จะไหว้ประกรรมต่อนะครับ
สาธุสาธุ
หลวงประกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์เอ้ยในสิทธิ์ต่างๆวันนี้มาจำเลิกงามยามดีเอ้ย
เล่า
สาธุสาธุสาธุ ไม่ได้ดินเล่าเนี่ยไงอ้อไงซ้ำ
เลิกงามยาม
เลิกงามยามดี
ไปบอลาบอลเตะเนาะ
สาธุ ไปบนเตะที่นั่นไหนอันลุงเราบอก
น่าจะบัดเทียนนี่ละ ก็จับเริ่มจะลุง ก็จะบัดเลย ยัง มัด
ที่รุ่นมหาโตมเอง การลุกคุมมายังนมตัวดะเหมือน ว่าเมื่อตรงนี้ไว้กีตาต่อ โอ้จันตกอันนี้
ตา
ดามัน คุณอมเวียร์งี้มันเวียร์งี้เนาะ
คุณหลวงประกรรมที่จะคุณเอ้ย ที่อุตสาหะดี
เนาะไอ้ตอนลุงบอกว่าก่อนอย่างนั้น
เขาสุขลึกงามสมมีมาลาสุข
เออ
สารงาม เขาจงลึกงามลุงสาวสารงามเด้อไงอ่อนไงซ้ำเลิกงามยามดี
ยายเล่า
กันเจ้ายายเล่าเด้อ
เล่า
แต่คานนำยายเล่า
ไง เล่า
ตลอดปลอดภัยอันจาง
วารุกรรมวารุมาเกียง
ทุกอย่าง
ยายเรามันวารุมาเกียง
อย่าขัด
ไปบนเตียงที่นั่นเนาะ
เจ้ามอลา
มาจากไหนนี่ ฮะ มาจากหน้าบ่ มาจากหน้าแล้วเนี่ยเนาะ ดูชุดที่นี่ ชุดน้องเวีย <laughs> มาจากนานะครับซุปเปอร์เทน <laughs>
เด้อ
ไปเฝ้านา
เตอัน เด้ออันกระทบอันกระเทือน
นี่โอ้ย
ให้ความเลิกงามยามดีเด้อ
ทำอะไรก็บือนี่แน่ ทำอะไรก็บือเลย
ทำไงแต่ตะบือ
จำจะบือเฮ้ยไงแน่เอาจะบือ
นะ เชิญ
เชิญจึงว่าก่อนเจ้าเด้อจอนเตียนมาเจ้า
เจงงเจเงียมเด้อนางยายอยู่ยายเล่าอยู่ไปเต้โอ้อันนี้อ๋ออันนี้ซ้ำอะไรของเป็นอา
อันตลอดปลอดภัย
สิ่งทุกอย่างอันตลอดปลอดภัยอย่าอันตรายอันตรายอย่าจะ
ระวังง่ายอันเจ้าระวังง่าย
เจ้า เวลาอันสมใจบุญปรารถนาของถึงคนเจ้าอันตลอดปลอดภัยเด้อ
อันตลอดปลอดภัยเด้ออันเลยเป็นไง
มันเป็นแต่ธรรมดาธรรมดาเวลาคนเจ้าเราเคยลงเกินคุณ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 เข้าเข้า ให้โอ้ คุณคุณคุณ
เราก็ต้องเตต้องกล่าว
จะหลักตัวตลอดปลอดภัยไม่ไปเตเว้ย สะดวกเด้อยายนี่ยายง่ายง่ายง่ายเว้ย นะ ทำเลยมาเลย เวลาผมเคยปักคอยรอยกินกินทองให้เขา
หลังจากไหว้พระครูประกรรมนะครับ บอกกล่าวพระครูประกรรมเสร็จ ก็จะให้ช่างเขา ยก ยุงข้าวนะฮะย้ายออกมาเลยนะครับผมลำดับต่อไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Ole FC Thailand ด้วยนะครับ
แล้วก็อัน